ในตอนที่แล้วนะครับได้แนะนำเกี่ยวกับตัว Canon Image Gateway ซึ่งเป็นตัว Cloud Service ของทาง Canon ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการพวก photo album นะครับ ฝากรูปฝากวิดีโอทำนู่นทำนี่ได้ แต่ว่ามีที่มากไปกว่านั้นก็คือเราสามารถใช้ Canon Image Gateway เนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะครับในการ transfer แล้วก็โพสต์ภาพขึ้นไปยังพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างเช่นจากกล้องของเรานะครับ โยนขึ้น Facebook ได้โดยตรง หรือเอาไฟล์ขึ้น YouTube ก็ได้นะครับ อะไรพวกนี้จะทำยังไง ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรา register เหมือนตอนที่แล้วก่อน ถ้าใครยังไม่ register ให้ register ก่อนนะครับ ตัว Canon ก็จะเปิด Account Image Gateway ให้เรานะ ทีนี้พอ register แล้วนะครับ เข้ามาที่หน้า Canon Image Gateway canon dot co dot th slash cig ตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้ทำงานผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์จะง่ายที่สุดเพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับ มันเป็นการ manage ผ่านตรงนี้ ถ้าทำผ่านตรงนี้มันจะจอเล็กนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ทำผ่านตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครถนัดผ่านทางสมาร์ทโฟนก็แล้วแต่นะครับทำได้เหมือนกันหน้าตาอะไรเหมือนเหมือนกันนะ เข้ามาที่ Enter Online Photo Album นะครับ จึงกด click to process นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ ไอ ดี ของเราที่เราเคย register ไว้นะครับ อันนี้ของพี่ก็เหมือนล็อกอินเข้าไปนะครับ ธรรมดาโอเค เรียบร้อยอให้ remember เราไว้ เรากด login ข้างหน้าจะได้ง่ายๆอ่ะแต่ตอนนี้เราจะไม่เข้าไปที่ Online Photo Album นะครับ เราจะ register ตัวกล้องของเราที่เราใช้เนี่ยเข้าไปที่ Canon Image Gateway เพื่อให้มันรู้จักกล้องเราก่อนนะครับ ขั้นตอนคือต้องทำความรู้จักกล้องกับตัวบริการตรงนี้ก่อนนะครับ ก็กดตรงนี้บวกเข้าไปปึ้งมันก็จะบอกขั้นตอนว่าเออจะต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่นี้ไม่ต้องไปนั่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้เลยนะะเริ่มต้นนะครับให้เราเปิดกล้องนะครับจากนั้นนะครับให้ถ้าเป็น อี โอ เอส เอ็ม นะครับอ่า อี เอส เอ็ม สิบ แล้วกันอ่ะกดที่รูปก็ได้นะครับ กดที่รูป พอเราวิวดูรูปแล้วกดโอเคนะเซตนะครับเสร็จจึงอ่าก็จะมี sub menu ขึ้นมา เราเลือกที่ Wi-Fi จึ๊บอ่าแล้วก็เลือกที่ตัว Cloud นะครับนะเป็นรูปเมฆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ ก็เข้าไปที่ Wi-Fi Setting นะครับ ก็จะมีแบบอย่างนี้เหมือนกัน การเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่เราก็เลือกอ่าเป็นตัว Cloud อย่างนี้ หรือไม่ก็รู้สึกว่าบางรุ่นจะเป็นรูปลูกโลกนะบางรุ่นจะเป็นรูปลูกโลก เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีนะครับ แต่นี่เอาง่ายๆก่อน กด Cloud ปึ้ง อ่า มันก็จะให้เราเหมือนกับเป็น Authenticate นะครับ กด Authenticate เลยปึ๊บ อ่า มาแล้วนะครับ อ่ มันจะให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เรามีอยู่ ตรงนี้ก็ถ้าเราทำที่บ้านเราก็ใช้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านได้เลยนะครับ ผมอยากก็ตรงนี้ใส่ password เข้าไป กด next เรียบร้อย กด auto เลยนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็จะเชื่อมต่อผ่าน access point ของที่บ้านเรานะครับแป๊บเดียวได้ละนะครับ เราก็กลับไปที่ตัว Canon Image Gateway เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ มันจะให้รหัสกล้องของเรามาว่าเออเนี่ยนะ เราได้รหัสกล้องของเรามาแล้วก็คือ อี โอ เอส เอ็ม หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด อ่าของพี่เป็นแบบนี้นะครับ ของคนอื่นอาจจะเป็นเลขอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกัน เราก็ enter authentication code here นะอ่า เราก็ใส่ตรงนี้ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ ให้ใส่ตัวใหญ่หมดนะครับ อี โอ เอส เอ็ม หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด นะครับอ่าเรียบร้อยกด send ปุ๊บ นะตรงนี้มันก็จะส่งข้อมูลไปที่ตัว Canon Image Gateway ว่าเครื่องของเราเนี่ยขอ register นะอ่า ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งจนกว่าตัวเนี้ยจะ confirm นะครับ พอ confirm ปุ๊บนะครับ ให้เรากลับมาที่กล้องของเรา ดูว่า ตัวกล้องของเราเนี่ยได้รับเลข confirm เดียวกับตัว Canon Image Gateway หรือเปล่านะครับ ถ้าได้มาอ่าตรงกันนะ อ่าตอนนี้เลขตรงกันละ เรากดโอเค เนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ ปึ๊บอ่าก็จะใช้เวลานิดนึงในการเหมือนกับคุยกันว่า กล้องตัวนี้เนี่ยจะถูกนำเข้าสู่ระบบของตัว Canon Image Gateway แล้วนะถ้ามีหลายตัวก็สามารถที่จะ register แบบนี้นะครับ ซ้ำๆหลายๆตัวได้ แล้วก็ใช้บริการที่อยู่บน Canon Image Gateway ได้เหมือนกันนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทำบนเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นะครับจะง่าย เพราะว่ามันไม่ ตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> มันไม่ตัวเล็กๆนะครับเออมันก็เห็นอะไรชัดเจนก็ง่ายทำบนมือถือ ทำแล้วจะงงๆนิดหนึ่งอ่ะนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะ แล้วแต่อ่าอ่าได้ละเรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตัวกล้องแล้วนะครับ ตัวกล้องก็เดี๋ยวไว้รอ access เข้าไปทีเดียวอ่ะตอนนี้เรามาดู Web Service Setting นะครับนะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ จะมี Web Service หลายตัวเลย มี Facebook Twitter YouTube Flickr มี Google Drive Email อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้พี่หาวเลือกตัว Facebook ก่อนนะครับ กด Setting ตรงนี้ ถ้าเรายังไม่เคยทำนะครับ ไม่เคยเชื่อมต่อระบบนี้กับ Facebook เนี่ย ก็จะมีการใส่ username password ก็ทำตามขั้นตอน แต่ถ้าเคยทำแล้วนะครับ มันจะจำเอาไว้นะ มันจะจำเอาไว้ อันนี้พี่หาวเลือก to Facebook นะครับ ปึ้งของพี่หาวเคยทำไปแล้ว มันจะจำเอาไว้ ก็ไม่ต้องไปนั่งกรอก username กับ password อีกนะครับ อันนี้ก็ได้ละเรียบร้อย นะครับ มันไปคุยกันเรียบร้อยแล้วกลับมา ก็จะถามนะครับว่าอ่าตอนนี้เนี่ยเวลาถ้าเราเอา image ขึ้นไปสั่ง transfer ขึ้นไปจะให้มันวางไว้ที่ไหนได้ ให้วางไว้บน Facebook กับ Canon Image Gateway ด้วยไหม หรือว่าจะให้ Facebook อย่างเดียว หรือ Canon Image Gateway only แล้วก็ลิงก์ไป to Facebook นะครับ พี่หาวเลือก สอง อันเลยนะครับ อันนี้ก็หมายว่า มีคอมเมนต์สามารถใส่คอมเมนต์เป็นเหมือนกับ default ก่อนได้นะ อันนี้คอมเมนต์นิดนึงนะครับ เวลาที่เราใส่ในกล้องเนี่ย ตัวคอมเมนต์มันจะไม่มีแบบที่มันเป็น พิมพ์ภาษาทงภาษาไทยนะนะ อ่ะ มาข้ามมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็มา Facebook Share Range นะครับ จะให้แชร์เป็น Public จะให้แชร์เฉพาะเพื่อน จะให้แชร์เฉพาะตัวเราก็ทำได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ เเราสามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ submit ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะ กด set จึ้งเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับกล้องของเราเนี่ยก็จะสามารถ ส่งภาพขึ้นบน Facebook ได้แล้วนะครับ ง่ายมากเลยเนี่ยจบแล้ว แล้วไม่ต้องมานั่งทำอะไรพวกนี้อีกนะครับ เสียเวลานะครับ เวลาที่ทำเนี่ยกล้องก็จะมีเนี่ยครับ รูปคลาวด์แล้วก็รูปที่เป็น เหมือนกับ refresh นะครับ ให้เราคลิกสักทีหนึ่ง จึ๊บอ่า ตอนนี้ก็จะเหมือนกับมันจะ refresh ระบบเพื่อให้ กล้องตัวนี้รู้ว่าเราได้เปิด service ตัว Facebook แล้วนะ อืมเนี่ยครับมาแล้วกดโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่า อ๋อนิดนึงพี่เอาลืม <laughs> ลืมเปิด on <laughs> ต้องกด on ก่อน เมื่อกี้มันเลยไม่ขึ้นอ่ะตอนนี้กด on เออดีเหมือนกันนะ มีข้อผิดพลาดนี้ก็เลยได้เห็นเลยว่าเออทำไมเกิดมันไม่ขึ้นอะไรเป็นไงนะครับอ่าพอขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า Facebook ขึ้นมาเลยอ่าเวลาที่เราจะทำอะไรเราก็สามารถที่จะทำบนนี้ได้นะครับเนี่ยมาละ อ่านี่อ่านะครับ Send image กดปุ๊บก็จะเป็นการ transfer ภาพเราเนี่ยขึ้นที่ Facebook จะ transfer แบบเต็มก็ได้แบบย่อก็ได้นะครับ มันจะมี option ให้เลือกบนนี้นะเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จละ กดโอเค รูปภาพของเรานะครับก็จะขึ้นไปอยู่บน Facebook ลองดูกันไหมครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะ แป๊บเดียวเองเนี่ยมาแล้วมีหลายรูปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง แล้วก็อยู่ในอัลบั้มอัลบั้ม Canon Image Gateway นะครับ อ่ะลองทำกันดูนะครับ มัน เหนื่อยตอนแรกนิดหน่อยนะครับ ก็แค่กรอกข้อมูลนะขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ว่ามันจะมี อะไรให้เราทำเยอะนิดนึง แล้วพอเสร็จแล้วต่อไปเราสามารถ transfer ไฟล์จากตัวกล้องขึ้น Facebook หรือว่า YouTube อะไรเงี้ยได้โดยตรงนะครับ